คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
เพราะเรามีชุดนอนแบรนด์ Pajara
แต่ผมจะไปทำไม ผมไม่ได้อยากได้มัน
เพราะว่าชุดนอนแบรนด์เราเป็นผ้าไหมอิตาลีเกรดพรีเมียม ลายลิขสิทธิ์แท้ รับรองว่าถ้าเฮียได้ใส่นอนจะหลับสบายฝันดีแน่นอน
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้วมีอย่างอื่นไหม
ชุดนอนแบรนด์เราเป็นแบรนด์ที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์ ชินจัง กาเกาเฟรน รับรองว่าแต่ละคอลเลคชันน่ารักสุดๆ
คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
ชุดนอนคอพรีเมียม ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนชุดนอนคอไลท์ราคาเริ่มต้น สามร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้น ผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า
ช้าก่อนค่ะเฮีย เพราะเรามีโปรโมชั่นลดเยอะลดหนักลดจัดเต็มบอกเลยว่าเฮียคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
คุณเอาไงต่อ
นอกจากนั้นเรายังมีแถมกล่องแถมถุงผ้าขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นช่วงนั้นๆเลย
คุณชื่ออะไร
แบรนด์เรามีชื่อว่า Pajara เพราะเราเชื่อว่าการนอนหลับที่ดีคือรากฐานของความสำเร็จ เย้!